สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมที่ไม่ใช่เตาอบค่ะ แต่ว่าสวยงามน่าทานนั่นคือ วุ้นผลไม้รวมนั่นเองนะคะ ทุกคนมันน่ารักมากเลยให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ย สวยงาม ชิมเลยชิมเลย เดี๋ยวขอหาชิ้นสวยๆก่อน <laughs> หาชิ้นไม่สวยมาชิมให้ทุกคนดูก่อน เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ชิมไปเลย เอาตรงสตรอเบอรี่แล้วกัน ผลไม้เปรี้ยวหวาน เจอวุ้นหวานหวานหอมหอม เข้ากันมาก ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะคะ ส่วนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันนะคะ ส่วนแรกเราจะทำส่วนของวุ้นสีขาวก่อนนะคะ ในหม้อนี้นะคะก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า แล้วก็เราจะใส่ตัวครีมเมอร์ลงไปค่ะ ใครไม่มีครีมเมอร์ก็ใช้วิปปิ้งครีมได้เลยนะคะ ก็ใช้วิป dairy ก็จะออกสีเหลืองหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใช้วิป non-dairy ก็จะขาวกว่านะคะ แล้วก็กะทิค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันแล้วเราจะตามด้วยผงวุ้นค่ะ โรยลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ ให้ผงวุ้นไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ละลายเข้ากับน้ำนะคะพอละลายเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสัก 10-15 นาที ให้ตัววุ้นเนี่ยเขาดูดน้ำให้อิ่มตัวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตั้งไฟกันจ้ะ ตอนนี้นะคะครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ก่อนเราจะเปิดไฟเราจะคนก่อน เพราะว่ามันจะมีผงวุ้นที่ตกลงไปที่ก้นหม้อนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลยมันอาจจะไหม้ได้ คนก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ใช้ไฟกลางนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ จนส่วนผสมเดือดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะลงไป เราก็คนค่ะ ให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เราจะตั้งให้เขาเดือดค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดต่ออีกสักประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะคะ ให้ตัววุ้นของเรามีความ ข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะเราก็ ตั้งให้เขาเดือดแป๊บนึง โอเคครบเวลาแล้วปิดไฟค่ะ แล้วเราก็พักตัวนี้ไว้ให้อุ่นๆสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราไปทำตัววุ้นใสกันจ้ะ ทำตัววุ้นใสกันนะคะก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยก็คืออันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะยังไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ โรยผงวุ้นลงไปค่ะ คนให้ผงวุ้นไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักค่ะไว้สัก10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตั้งไฟกันจ้ะ ครบเวลาแล้วนะคะคนนิดนึงแล้วก็เปิดไฟค่ะ ตั้งเลยไฟกลางนะคะตั้งจนส่วนผสมเดือดเลยจ้า คนเป็นระยะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผงวุ้นมันจะ ตกไปที่ก้นหม้อนะคะถ้าเราไม่คนเนี่ยก้นหม้อเราจะไหม้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมของเราก็เดือดแล้วนะคะพอเดือดแล้วเนี่ยเราจะใส่ น้ำตาลทรายค่ะลงไป แล้วก็คนค่ะให้น้ำตาลละลาย แล้วเราก็จะปล่อยส่วนผสมนี้ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เดือดอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะเราจะปล่อยให้เขาเดือดเนี่ยประมาณสัก30 วิถึง1 นาทีนะคะให้ส่วนผสมมีความข้นเล็กน้อย ปล่อยให้เดือดไปก่อนนะคะคอยคนตลอดนะ ครบเวลาแล้วปิดไฟค่ะ แล้วก็เติมกลิ่นนุ่นใช้กลิ่นมะลินะคะลงไปเล็กน้อยใครจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ แล้วก็คนค่ะ ให้เข้ากันเรียบร้อยปะเอาไปใส่พิมพ์กันจ้ะ ใส่พิมพ์กันนะคะวันนี้ใช้ ถาดไซส์น่าจะ8 8 คูณ 8นะคะแล้วก็สูง2 นิ้วนะคะเอาสูงหน่อยเพราะว่าเค้กไม่ใช่เค้กวุ้นของเราจะได้สูงนะคะทีนี้เราจะใส่ ตัว วุ้นขาวก่อนที่เราทำไว้นะคะเราก็วางไว้จนอุ่นๆแล้วแหละเราก็ใส่ลงไปนะคะใครจะชั่งก็ได้ไม่ชั่งก็ได้นะคะถ้าชั่งแต่ละชั้นมันก็จะเท่ากัน นะคะ ถาดถ้าใครอบขนมมาตรงมุมเช็ดให้สะอาดนะคะล้างให้สะอาด เทลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะเราจะนำไปแช่เย็นค่ะซึ่งอันนี้เราจะแช่เย็นแบบไม่ต้องให้เขาเซตตัวแบบแข็งนะคะเราจะแช่แค่ข้างบนอ่ะเขาเริ่มมีความเซตตัวตึงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ชั้นต่อไปถ้าเราแช่ตัวจนแข็งเวลาเราใส่ชั้นต่อไปมันจะแยกออกจากกันนะคะอันนี้ไปแช่เย็นก่อนจ้า ตอนนี้นะคะชั้นนี้ก็เซตตัวแล้วแป๊บเดียวเองค่ะ นะคะเพราะชั้นมันบางต่อไปเราก็จะใส่ ตัววุ้นใสนะคะลงไป ปริมาณก็คือเท่ากัน ขออภัยกล้องนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสีขาวมันไม่มีจุดโฟกัส เทลงไปเลยค่ะโอเค มันไม่มีจุดโฟกัสอะทุกคนสีขาว มันก็เลยไม่โฟกัสอะโอเคเสร็จแล้วเอาไปแช่เย็นเหมือนเดิมจ้ะตอนนี้นะคะชั้นใสของเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเทชั้นที่3ด้วย ตัววุ้นขาวของเรานะคะก็ปริมาณเท่ากันเลย3ชั้นนะมันจะได้สูงเท่าๆกันโอเคแล้วก็ไปแช่เย็นต่อเหมือนเดิมจ้าตอนนี้นะคะเซตตัวดีแล้วนะจ๊ะเราก็มาใส่ชั้นสุดท้ายกันนะคะซึ่งชั้นสุดท้ายเราจะใส่ผลไม้แบบจุกๆไปเลยนะคะก็สตรอเบอรี่วางไปเลยค่ะจะคว่ำจะหงายอะไรก็ใส่ได้เลยก็คือวางไปได้เลยค่ะทุกคนมันไม่ได้ต้องแบบมีแพทเทิร์นอะไรใส่ไปเลยมันมีสตรอเบอรี่มีองุ่นเรียงเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ราดนะคะวุ้นใสที่เราทำไว้ลงไปถ้าวุ้นใสของใครวางจนแบบเอ้ยมันเริ่มเซ็ตตัวข้างบนเป็นวุ้นๆให้ตักออกนะคะแล้วเราก็วุ้นใสของเราถ้าของใครเซ็ตตัวเอาไปเข้าเวฟก็ได้ราดลงไปเลยเขาจะลอยขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะเราปล่อยเขาลอยไปก่อนค่ะแล้วเราค่อยมาเซตเสร็จแล้วตรงไหนมีฟองอากาศก็จิ้มจิ้มออกนะคะโอเคเรียบร้อยเราก็นำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวเลยค่ะให้แข็งเลยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาตัดกันจ้ะ แข็งแล้วนะคะ เราก็ ตัดออกมาจัดเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ วุ้นผลไม้รวมของเรา หวานน้อยนะคะแล้วก็สีสันสดใสใครที่หาขนมทำไปทำบุญทำเลี้ยงเพื่อนปาร์ตี้หรือฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วยจ้ะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย